นะ
จินเตอร์หลงค่ะ
จินเตอร์หลง
เป็นเจียตก
อันนี้อันนี้เขาห่อห่อถุงฟอยล์เหรอ
ถุงคาร์บอนค่ะ
ถุงคาร์บอน
ค่ะ
ต้องเจาะรูด้วยใช่ไหม
ไม่เจาะค่ะ มันมีอยู่แล้ว
อ๋อมัน
มันไม่มีรูค่ะ อันนี้มันเป็นแค่รูที่มันอยู่ข้างนอก
อ๋อไม่มีรู อ๋อมันไม่ไม่ทะลุข้างใน
ใช่
ข้างในตันเลยใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าเท่านั้นนะคะลุง
ประมาณนี้ก็ห่อเลย
ค่ะ
นี่อันอันนี้อายุกี่ปีแล้ว
สามสี่ปีค่ะ
สามสี่ปี นี่เลย จิน จินเตอร์หลง ผิง พิงกู้เหวินนะ ห่อเหมือนกัน ออกมาแดงเหมือนกัน เขียวใหญ่ เป็นไม้ไม้ไทยป่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม้ไต้หวัน
ไทย
อันนี้แก้วขมิ้นค่ะ ขมวย
แก้วขมิ้น ไอ้ไอ้นี่อะไรไข่พระอาทิตย์เหรอ
เฮ้ยใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ กุ้ยเฟยค่ะ
กุ้ยเฟย กุ้ยเฟยต้นเตี้ย นี่ต้นนี้จินหวง
ต้นนี้มันแฟนซีค่ะ มันมีจินตหลงฝั่งนี้ แล้วก็เขียวใหญ่ฝั่งนู้น
อ๋อเขาทาบไว้
เขาเสียบยอดไว้ค่ะ
เสียบยอด
อันนี้มะพร้าวมะพร้าวค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ มะพร้าว
ค่ะ ลูกใหญ่ได้ถึงสามโล
เป็นพันธุ์ของอะไร
ของปากีค่ะ
ปากี
ค่ะ
อันนี้ต้นพันธุ์มีไหม
นี่ค่ะ
มะพร้าว มะพร้าว ชื่อมะพร้าวอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาเขาชื่ออะไร
เขาก็ชื่อมะพร้าวเลยเหรอค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เป็นไม้ของอะไรอ่ะ
ของปากีค่ะ
ปากีสถาน
ค่ะ
อันนี้อะไรนะ
ชีซือ
ชีซือของของ
ไต้หวันค่ะ
ไต้หวัน มันลูกเล็กเท่านี้หรือมันใหญ่
มันใหญ่กว่านี้ค่ะ มัน มันไอ้นี่ ตอนนี้มันยังเล็กอยู่ มันยังไม่แก่
อ๋อ
ถ้าแก่ต้องช่วงปลายเมษาพฤษภาค่ะ
อันนี้รสชาติเป็นไงของของไต้
สุกหวานค่ะ
สุกหวาน โอเค ต่อไป
ค่ะ ต้นนี้ก็ชีซือ
ชีซือเยอะเลยเพิ่งออก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอ้ลูกเหลืองๆนี่ไม่เกี่ยวเนาะ
แก้วขมิ้นค่ะ มันแก่
แก้วขมิ้น
อันนี้หงหลงค่ะ
อันนี้อะไรนะ
หงหลง
หงหงหลง
ค่ะ
ของ
ไต้หวันค่ะ
หงหลงไต้หวัน
ตัวนี้จะออกลูกเป็นพวง
ออกลูกเป็นพวง ต้นนี้กี่ปีครับ
สี่ห้าปีค่ะ
ต้นนี้สี่ห้าปี ออกลูกเป็นพวงรสชาติเป็นไงต้นนี้
สุกหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ
ครับ
เอาค่ะ แนะนำไปแล้ว
อ๋ออันนี้คือมะพร้าวเหมือนกัน
ค่ะ
เวลา เวลาแก่หวาน
ค่ะเวลาสุกมันจะหวาน ตัวนี้เวลาแก่มัน ตัวนี้มันจะเนื้อกรอบ
เนื้อกรอบ
ค่ะ ค่ะ เวลาอ่อนๆกินกับน้ำปลาหวานนะเนื้อมันจะกรอบ
อ๋อ ถ้ากินกับน้ำปลาหวานอร่อย
ค่ะ ข้าวส่งสี่ค่ะ
ไหนหันหน้ามาหาลุงเลย ชื่ออะไรนะ
หนูไม่ชอบออกกล้อง เกาสงสี่ค่ะลุง
มัน มันชื่ออะไรกอ
เกาสง
เกาสงสี่
ค่ะ ค่ะ ต้องถ่ายทางนู้นค่ะลุง ลูกมันอยู่ทางนู้น
อ๋อ เกาสงสี่ครับ อันนี้ครับ แต่มี
เอาทรงสี่เหมือนกัน
คือที่บอกมาเนี่ย ลูกจะออกแบบนี้ครับ เกาส่งสี่ เราก็เรียกไม่ค่อยชัดหรอก
ก็มีไทยจงค่ะ
ฮะไหนครับ อันนี้อะไรนะ
ไทยจงค่ะ
ไข่ทรง
ไทยจง
ไทยจง
ค่ะ
เป็นของพันธุ์อะไร
ไต้หวันค่ะ
ไต้หวัน กี่ต้นมีต้น
สามค่ะ
อ๋อสามต้นเนี่ยนะ อันนี้ยังคือยังอ่อนอยู่นะครับยังไม่ได้แก่ ก็เลยลูกจะประมาณนี้อยู่ ลูกประมาณนี้ ไอ้นี่คนละพันธุ์ใช่ไหม
เกาสงสี่ค่ะ
อันนี้ก็เกาส่งสี่เหมือนกัน
เป็นพันธุ์ที่เพื่อนพ่อให้มาไม่มีกิ่ง
สวยครับ ไม่มีกิ่งอันนี้คือเป็นเหมือนต้นแม่
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นพันธุ์ที่เราไม่ทราบชื่ออะค่ะ
เป็นพันธุ์ที่ไม่ทราบชื่อกลิ่นลำไย
ลำไยค่ะ
จะไม่แดง แต่เนื้อข้างในจะเป็นสีส้ม นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ด้วย
ตัวนี้ลูกใหญ่เป็นได้เป็นโลสองโลอะค่ะ
พันธุ์ หงจู หงจูของของประเทศอะไร
ไต้หวันค่ะ
ไต้หวันนะ หงจู หงจูครับไต้หวัน มีมีพันธุ์เนาะ
ค่ะมี ไอไอหงจุ่งนี่ไม่มีกิ่งค่ะ
มีกิ่งไหม
หมด กิ่งหมดค่ะ จะกลมๆแดงๆ
กิ่งหมด ผิงโกหวน ลูกหนึ่งได้โลไหม
เปิดครึ่งโลโลหนึ่งประมาณนี้ค่ะเต็มที่
สงสี่ สองสี่สองสี่ ฮุบ พันงาช้าง ชื่องาช้างเป็นพันธุ์ของไต้หวัน งาช้างครับรูปร่างเป็นอย่างนี้ครับ งาช้างงาช้าง เขาเรียกงาช้างแดงไหม งาช้างแดงครับ พันธุ์ยู่เหวินยู่เหวิน ของไต้หวัน อันนี้ยังเล็กอยู่นะครับ เพิ่งจะออก นี่พันธุ์อะไรนะครับ
มะพร้าวค่ะ
พันธุ์มะพร้าวไซส์นี้ สามพัน บาท อันนี้อะไร
อาร์ทู
ทู
ค่ะ
อาร์ ทู อี ที
อาร์ ทู อี ทู ค่ะ
อาร์ ทู อี ทู
ค่ะ
ไม่ใช่ อี ที เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
อาร์ ทู อี ทู อันนี้อะไรครับ
อันนี้น้ำผึ้งสีม่วง
และที่ที่ตอนนี้ตอน
ลูกค้าสั่งค่ะ
เหรอ เท่าไหร่เนี่ยตอนอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นพันธุ์ที่มันแพงๆก็จะประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งอะ
อย่างนี้ก็หมื่นหนึ่งเหรอ
ค่ะ
อ๋อที่ตอนต้นนี้คือหนึ่งหมื่น
ใช่ค่ะ เพราะว่าแม่พันธุ์มีน้อย
เขาเขาเรียกพันธุ์อะไรนะ
น้ำผึ้งสีม่วงค่ะ
น้ำผึ้งสีม่วง ลูกเป็นอย่างนี้ครับยังไม่โต ลูกโตจะน้ำหนักประมาณโลไหม
เกือบเกือบค่ะ
ก็เกือบโล
อังกอร์
ก็ประมาณหมื่นหนึ่ง
อันนั้นจริงๆนะคะ อันนี้มันโดนแดดทั้งวันมันเลยม่วง
ไฮดี้
อันนี้ไฮดี้
ไฮดี้
ใหม่ ใหม่ล่าสุดแล้วถ้าห่อมันเร็ว
พันธุ์ใหม่เหรอฮะ
มันโดนแดดมันก็จะแดงนะเห็นไหม
ไหนไหนป้าป้าลองยกยกใส่มือให้ดู
เนี่ย
อุ้มอุ้มใส่อ่าโอเคไฮดี้
อืมอันนี้ไฮดี้
ต้นนี้อ่าต้นพันธุ์เท่าไหร่ครับ
แปดร้อย
ต้นพันแปดร้อย
พัน
แต่มีใช่ไหมมีฮะ
มี
มีครับแต่เป็นพุ่มนะ
ครับ
พุ่มสวยเลย
อร่อยอยู่
อร่อยอ่ะไฮดี้แต่มันดกดีเหมือนกันนะ
อืมเขาชิมแล้ว
ไฮดี้เป็นพันธุ์ของไต้หวันเหรอ
ดกก็อยู่ที่ อันนี้แอฟริกาใต้
วัดนั่นก็เคยมาเอาที่สิงห์บุรีวัดอัมพวันน่ะ
แอฟริกาใต้ ที่วัดอัมพวันเอาไปปลูกเหรอ
ครับ เอาพวกมะพร้าวพวกอะไร
ถ้าเราไว้น้อยๆมันก็จะเกือบเป็นโลนะลูกนึง เราไม่เอาไว้ห่างๆ
อ๋อ
สีก็สวยนะ
อันนี้เมื่อกี้ไปถ่ายมาแล้ว ไอ้ไอ้มะม่วงมะม่วงที่ที่ลุงลุงบอกเนี่ย
มัน
คือมันจะแก่กว่าแก่ช้า แก่ช้ากว่าของไทย
เนี่ย
แก
พี่เห็นต้นนี้เล็กๆเนี่ย
ว่า ม่วงไทย
ครับ
อันนี้
ต้นเล็ก
ซื้อมาทำพันธุ์ต้นละพันนะ
จะแก่ปลายปลายพฤษภานู่น
ไอ้ใบแดงๆม่วงๆอ่ะอ่า
ๆต้นเล็กใบแดงเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดู
แล้วมันออกมันออกช่อตอนเดือนมกราไง
พี่พี่ดู พี่ดูอย่างนั้นมัน
อ๋อ
ออกดอกมกราจะแก่พฤษภาปลายปลาย
อันนี้ผมไม่ได้ขายนะผมมาทำพันธุ์
อ๋อ ซื้อมาต้นละพันต้นเล็ก
ต้นเล็กครับ
แต่
เดี๋ยวให้ดู
วันวนนู่น
วันเวิร์น
เพิ่งห่อไปเมื่อวาน
เอาที่
นี่นี่ไฮดี้ ถ้ามันมันนี่ห่อนะ
อ่าไอ้ดีแดง
แดงครับถ้าไม่
ต้องห่อถึงจะแดงใช่ไหมฮะ
โดนแดดมันโดนแดด
ไม่ใช่ถ้าไม่ห่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ดูถ้า
คือคือต้องให้ให้โดนแดดก่อน
นี่ นี่ห่อจะเป็นสีนี้ ถ้าถ้าโดนแดดเดี๋ยวพี่ดูนะเดี๋ยวมันมีให้ดูนะ
ห่อ
อันนี้ยูเวอร์ไอ้นี่ชินซิน ก็เต็มที่ก็ได้สองโล ชินซินนะ
เหรอ
ที่พี่ลงไปเมื่อกี้เนี่ย
แต่มีต้นพันธุ์ใช่ไหม
มีมีต้นใหญ่ก็มีอันนี้ ชินซิน
น็อกคือคือมัน
ตัดมาแล้วมันน็อกไง
เนี่ยนะ
ครับตายอันนี้ไม่ตายอย่างเงี้ยไม่ตาย
หมายถึงตอนตอนแล้วตัดออกมาน็อกเลย
ตอนตัดมา ใช่ ต้องชำให้มันฟื้นก่อน
แล้วมันจะฟื้นไหม
ถ้าอย่างเงี้ยฟื้นเงี้ยไม่ตาย เนี่ยตัดแล้วเงี้ยไม่ตายแต่ใบร่วงไงเห็นไหม
ครับ
ไม่ตาย
อ๋อเนี่ยใบร่วงตัดมาอย่างนี้กี่
ใช่
กี่กี่ กี่อาทิตย์ฝ่ามันจะฟื้น
หืม
อย่างเงี้ยลุงสีเหลืองๆเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อันนี้ประมาณสักสองอาทิตย์ก็ฟื้นแล้ว
ถ้ามันแตกยอดอย่างนี้โอเคเลย
ใช่ เนี่ยใบร่วงแต่มันไม่ตายถ้าใบร่วงยังไม่ตายเดี๋ยวก็แตกใบใหม่ไง
อ๋อ แล้วต้นใหญ่นี่ใครเขาจองอ่ะ
ต้นนี้เพิ่งตัดลงมาน็อกแล้วเนี่ย
น็อกเหรอ
ใช่น็อก
อัดน้ำเข้าไป
ไม่อัดก็ไม่ไปไม่อยู่
แล้วอันนี้ทำไมมาใส่กระถางซะล่ะ
ไหน
เนี่ย
อันนี้เพิ่งตัดเหมือนกัน
ไม่ใส่เข่งเหรอ
ไม่ใส่เข่งไม่มีไซส์นี้
อ๋อ รอดไหมอย่างนี้รอดไหม
ไหนอย่างเงี้ยรอด
เนี่ยรอด
ครับไอ้นี่ไอ้นั่น จิตตะหลง
จินเตอร์หลงเหรอ
เฮ้ยวันนั้นอัดตั้งเยอะไปไหนมันวะ ไม้
เอาไปหมดละ
ไม่ใช่มันไปตั้งไว้ตรงไหน
แล้วลุงมีคนงานทำกี่คนเนี่ย
คนเดียว
ใครอ่ะ
ผมทำกับคนงานวันนี้ไม่มาเมื่อวานก็เมื่อวานเพื่อนผม ไปปาจีนไง ต้นนี้ก็งาช้าง
ขาขาลุงเป็นอย่างนี้มานานยังครับ
ใช่ผมเป็นโปลิโอ
ตั้งแต่เกิดเหรอ
ใช่แต่เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ไม้เท้าหรอกพี่
เดินได้
เดินได้เดินแบบสบายเลย
อ๋อ ลุงจะพาไปดู จะหาให้เจอ
อ่านู่นนู่นก็งาช้างแดงๆอ่ะเห็นไหม
ครับ
มันเริ่มแดงเห็นไหม
นู่นนางงาช้างออก
ครับ
นั่นมัน มันเป็นต้นพันธุ์แล้วนะ
ใช่นั่นมัน ไม่ใช่ต้นพันธุ์ละต้นที่มันขายไม่ได้มันลงดินไง
พอลงลงดินก็กลายเป็นพันธุ์เราเลย
ใช่มันก็มาทาบอีกทีนึง
เอามาทาบ
ครับ
ทาบได้ผลฝ่าการตอนใช่ไหม
ใช่ตอนไม่ไม่ออกราก
ตอนไม่ออกราก
ใช่
ทาบทาบแล้วลุงใช้ใช้ต้น ต้นหลัก
ตอมะม่วง
ม่วงทั่วไป
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
ใช่เนี่ยยูเหวินก็มีใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยกได้อย่างเงี้ยยกได้
ครับ
ยูเหวิน
ยี่เหวิน
ไอ้ตัวนี้ไม่ลงดินหรอก ก็ตัดแต่งเอาบางทีกิ่งมันแห้งก็มี
ครับ
นี่ก็งาช้างแดง อันนี้ลงดินไม่ได้อะ
อันไหน
เนี่ยนี่ก็งา งาช้างแต่มันยังไม่โดนมันไม่โดนแดดก็ยังไม่แดง
คือต้นนี้ต้นนี้
ต้นนี้ต้นนี้ลงกระถาง
อ๋อต้นนู้น
ไม่ได้ไม่ได้ลงดินหมดแล้วอันนี้หงหลงก็เริ่มแดงเป็นพวง
พอลงดินนี่ลุงดูรู้เลย
รู้
โควิดนี่หนูว่าเขา
เวลาลงลงลงดินลงหลุม
อ่ะแล้วมันหายไปได้ไงทั้งโลกอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเอาออกจากเข่งครับ
ใช่เข่งไม่ต้องเอาตัด
แต่ต้องกรีดเอา
ตัดเชือก
ตัดเชือกตัดอะไรตรงนี้ออกครับ
อืมวางเลย
ตัดเชือกสีฟ้าเนี่ย
นี่เห็นไหมพี่ ผ่าแล้วเข้าง่ายกระสอบ
กรีดออกให้หมดไม่งั้น
จะหมดแล้วแหละ
มันจะไม่โต
เดี๋ยวนี้ขุยขึ้นนะ
มันเป็นลูกเป็นร้อย
เหรอ
ร้อยยี่สิบนะ
แล้ว
ปุ๋ยอะไร
ลูกหนึ่งอ่ะ
ขุยเนี่ย
อุ้ย
ปุ๋ย
ขุยมะพร้าวเนี่ย
มะพร้าวเนี่ย
ปุ๋ยมะพร้าว
เออแต่ก่อนโลละสามสิบสี่สิบบาทเองลูกหนึ่งอ่ะ
ขึ้นเมื่อก่อน สามสี่สี่สิบขึ้นมาแปดสิบเก้าสิบ
เดี๋ยวนี้มันร้อยกว่าแล้วทำไหวป่ะละมะม่วง
ตอนนี้แพง
อืม
ขึ้นทุกอย่างเลยแต่มะม่วงขายเท่าเดิม
ใช้ต้นทุนสูงนะ ถุงพลาตุงพลาสติกมันขึ้นราคาหมดนะ
ขึ้นหมด
ลุงก็ขึ้นของลุงไปสิ
มันขึ้นไม่ได้มันเราขายราคาอยู่นี่
ขึ้นเราก็ค่อยๆขึ้นไปสิ อย่าไปขึ้นให้คนตกใจสิลุง <laughs>
เมื่อก่อนนี่ถามแฟนมันต้นละพันตรงนั้นนะ
นะ
มาใหม่ๆไง
กิ่งละพันนะมา มางาช้างก็พันหนึ่งหลวงพ่อพยอม
ครับ
พันมึงหมดแหละ
หลวงพ่อพยอมซื้อไปไปหกสิบ
พันพันห้าสองพัน
หกสิบห้าต้นหกหมื่น
ได้
เขาเอาต้นแบบขนาดนี้ไง
ไม่ใช่
อ๋อต้น
หลวงพ่อพยอมต้นเล็กสมัยก่อนที่ใหม่ๆอ่ะ
ใหญ่แล้วเนี่ย
ใหม่ๆแพงเป็นพันพี่
เป็นพัน
มาใหม่เลยอ่ะแต่ว่าที่นี่ต้องปลูกแล้วชิมรสชาติหมดทุกสายพันธุ์
ก็เลยเขายังบอก
ต้องชิมก่อน
อ่า
ชิมก่อนแล้วผมนี่ขาย
ต้องปลูกให้ออกลูกแล้วก็เราก็ชิม
ไหนเอาเชือกมามดเอาเชือกมาหุ้ม
ว่ามันอร่อยเราถึงทำกิ่งขายไง
อ๋อ
เออ
ที่นี่ทุก
ไหมเอามีดมามดมาถ่ายกรอบก๊อบเลยนะ
ที่มันติดลูกนี่ไม่ไม่ต้องเด็ด
ไม่ต้องเด็ดอันนี้ไม่ต้องเด็ด
อืม
อันนี้โตแล้ว ต้นนี้ต้นต้นนี้ชื่ออะไรนะ
มาดิสะนั้นก็
มะพร้าว
มะพร้าวอ่า
วางเลยไหม
ต้นนี้คุณลุง
น้องหอย
คุณลุงเสน่ห์ลดราคาให้ ไม่แพง แล้วก็ต้นต้นนี้ ต้นงาช้างแดงนี่คุณลุงเสน่ห์แถมให้
โอเค
ให้หลวงพ่อเอาไปลองปลูกครับ เอาไปปลูก
ถ้ารถมันใหญ่ยังมียู่ยงยู่เหวินไซส์เนี้ย
ไม่นานก็ออก
รถให้ยู่เหวินก็มีไซส์จะไม่มีหลายลูก
อยู่เหวินก็มี
อยู่เหมือนอร่อยพี่ เราเก็บให้แก่ๆนะ
หวาน
อยู่เหวิน
แล้วเวลาเราเก็บให้ตูดเขาสีเหลืองสีส้มขึ้นมาแค่ๆนี้ก็เก็บบ่มเลย
เดี๋ยวเดือนพฤษภาพี่มาเดี๋ยว
เอาให้จัดอะอร่อยหมดมะม่วงอะ
ครับ
ถ้าเราเก็บไม่จัดมันไม่อร่อย
งาช้างก็หวานไหมก็หวานงาช้างผมส่งไปให้พี่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันก็หวานไม่แหลม
ครับ
ในในไอ้น่ะ
หวานนี่
ในรูปอ่า
รูปอะ ที่ที่พายเรือ
ครับ
แต่ก่อนเขาใหญ่มากนะ
พายเรือบ้านเพื่อนอยู่ มันซื้อ
นะ
ลูกยาวเท่านี้นะ
สองพี่น้องกันอะ
โอ้โห
สีชมพูสวย
สองโลอะ
เวลาห่อห่อถุง
งาช้างอะนะ
จะสวยมาก แต่เราก็ต้องเอาไว้ห่างๆอย่าให้เยอะมาก เราต้องแต่งทิ้งมาก
ต้องตัดทิ้งมั่ง
อืมก็เสียดายไทยจงพ่อก็เอาไว้ถี่ยิบเลย
มันถึงจะโต
ไทจง
เอาไว้โชว์
ไทจงแพงนะ
ฮะ
ไทจง
ไทจง
เหรอ
แต่ลูกไม่สีแดงแต่อร่อย
ลูกไม่แดง
แดงโดนแดดแดง เอานี่ขึ้นก่อนไหม
มันก็ตัดสั้นไปไง
เก็บเข้าไป ไม่ใช่ช่างเชือกมันเชือกเก่าหยิบมาที่หยิบมาหยิบมา
มันยาวๆเอา เอานี่ เสียดายเชือกอีก
ไม่ใช่เสียดายเชือกมันติดกับต้นมากูก็เลย
เอา
เรื่องก็
งาช้างแดงต้นนี้กระเทย คือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่กระเทยบางบางลูกมันจะเป็นกระเทย
เป็นบางลูกไม่ใช่เป็นทุกลูก
บางลูกเป็นกระเทย
ใช่ทุกต้นน่ะมีทุกต้น
อ๋อ
ไอ้ลูกที่ติดไปนี่กระเทย <laughs> ลองกินดูดิมันมันนั่นน่ะ
อ่าวางไว้